หาเงินหาซุกไปในหีบในซอกอะไรต้องมีเงินมีทองนักการเมืองต้องการเช่นนี้จะแก้ในเพื่อตัวเอง
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะแก้เพื่อใครอื่นได้ดีได้ดีหรอกนะครับที่บอกว่ารัฐธรรมนูญมาจากเผด็จการนั้น
อืม
มันเป็นมาจากนั้นก็จริงแต่เขาแก้เนี่ยเขาไม่ได้แก้เอาเผด็จการมาแก้เขามีสสรตั้งขึ้นยุคนั้นอ่ะอาจารย์เกียรติศักดิ์ปิ่นทองและหลายๆคนบอกว่าเป็นคนที่ดีทั้งนั้นนะครับ
ครับผม
ตามผมดูรายชื่อคนหลายนักแก้รัฐธรรมนูญเป็นคนที่ดีทั้งนั้นนะครับที่แก้มาเขาก็ไปหาประชาชนเหมือนกัน เขาไม่ได้แก้โดยลำพังเขาไปหาประชาชนออกแบบสอบถามทุกจังหวัดแล้วไปออกไปเวทีเสวนาทุกจังหวัด
อืม ครับ
ก่อนจะมาแก้เนี่ยนะครับก่อนจะมาทางรัฐธรรมนูญปี50 50นะครับ
อืม
ผมก็ได้จะติดตามตั้งแต่นั้นมาเขาออกไปถามประชาชนเอายังไง องค์กรเอกชนเอายังไงหลายคนมีของประชาชนเอายังไงเขาถึงมาแก้เขาถึงมาทำสร้างรัฐธรรมนูญขึ้น จริงอยู่ถ้ามันจะบอกว่ามันไม่เหมาะสมยังไงก็
อืม
สำหรับผมมันเหมาะสมแล้วผมพอใจเพราะถ้าแก้นักการเมือง อย่ามาแก้เลยรัฐธรรมนูญตัวอักษรตัวหนังสือไปแก้ที่เรา
ครับ
มันมีกติกาอยู่นะครับแต่เตะฟุตบอลใช่ไหมอันนี้กติกาว่าเขาอย่างนี้นะคุณจะเตะไหมล่ะ บอกกติกาไม่ดีก็ไม่เตะหรอกอย่างนี้ก็ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้ามีกติกาวางไว้ตรงนี้อย่างนี้ต้องเตะอย่างนี้ถ้าคุณผิดกติกาคุณก็ต้อง ถูกเป่านกหวีดนะนี่มันก็เป็นเช่นนั้นกติกาเขาดำรงเอาไว้เช่นนี้รัฐธรรมนูญก็เหมือนกติกา บังคับสังคมให้อยู่ในขอบเขต โดยไม่ต้องไปเอากติกาไม่ดีเตะขาเตะแข้งกันไม่ได้กูไม่เอา
ครับผม
ยกเลิกยกเลิกต้องเตะขาแข้งเตะขาคอคู่ต่อสู้ได้
อืม
นี่มันก็ไม่ถูกต้องหรอกครับกติกามันถูกต้องแล้วแต่แก้ที่คนสิครับ นักการเมืองในนี้เขาบ่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองนักการเมืองมัน
ครับผม
ไปไม่ไหวแล้วนะครับ
ครับโอเคครับคุณดิโลขอบพระคุณฮะสวัสดีครับ
ครับ
ดูนี่คุณผู้ชมฮะเมื่อกี้ผมอ่านให้ฟังแล้วใช่ไหมว่า ถ้าเขาจะแก้รายมาตราเนี่ย เขาลุยถั่วไงฮะ ลุยถั่วลุยข้าวสารเสกคือช่องแก้309ละผลพวงจากรัฐประหาร นะครับแก้237ยุบพรรคแก้111121ที่มาสวนะฮะแล้วก็ แก้มาตราที่ยุบเลิกจำกัดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญที่ไทยรัฐบอกไว้ แต่ทางนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์หัวหน้าขบวนม็อบหลากสีส่งเสียขู่ดักทางล่วงหน้าฮะ ให้ส่งเสียงขู่นี่ไม่รู้ทำไงกันนะ ฟู่ฟู่ <laughs> แล้วฟู่ถ้ารัฐบาลเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบรายมาตราจะขนม็อบออกมาต้านแน่เว้นแต่ทำประชามติแก้ไขทั้งฉบับ ง้างกับดักโรยตะปูเรือใบดักทางไว้แล้วครับ <laughs> เขาก็เลยสรุปสุดท้ายว่าถอยก็ตกหล่มเดินหน้าก็เสียวยางแตกฮะ <laughs> มาดูวันนี้หน่อยฮะ คนละหมัด จตุรนต์กับอภิสิทธิ์ฮะ คุณจตุรนต์ฉายแสงว่าไงคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยผู้เห็นด้วยย่อมมีสิทธิแสดงความชื่นชม ผู้เห็นด้วยคำตัดสินก็มีสิทธิแสดงการไม่ยอมรับคำตัดสิน คุณอภิสิทธิ์บอกว่าขอให้ทุกฝ่ายเคารพคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญบ้านเมืองจะลดปัญหาลงแต่ถ้าลากเอาศาลกระบวนการยุติธรรมมาสู่ความขัดแย้งก็ทำให้ความแตกแยกขยายวง คุณผู้ชม คิดเห็นอย่างไรนะฮะ ทางโฆษกศาลรัฐธรรมนูญแจงทำประชามตินี่ฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะโฆษกศาลรัฐธรรมนูญ แค่แนะนำครับนี่ฮะหน้าตาท่านเป็นอย่างนี้ฮะให้ดู เต็มๆแค่แนะนำนะครับโฆษกศาลรัฐธรรมนูญระบุจะทำประชามติแค่เสนอแนะชี้ประเด็นอยู่ที่การแก้ม291แก้รัฐธรรมนูญฉบับไม่ได้ คุณดิลกวางสายไม่สนิทนะครับคุณดิลกครับ พี่ๆน้องๆลูกหลานคุณดิลกฮะ <laughs> โทรบอกคุณดิลกนะฮะคุณดิลกวางสายไม่สนิทนะครับ ต่อฮะต่อ นี่ฮะบอกว่า โฆษกศาลรัฐธรรมนูญระบุจะทำประชามติแค่เสนอแนะชี้ประเด็นอยู่ที่การแก้ม291แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับไม่ได้นะฮะ แต่ว่ามันก็คิดได้หลายมุมนะคุณผู้ชมบางคนบอกว่างั้นก็แก้ไอ้ตรงที่มาตราที่มันบอกให้แก้ทั้งฉบับได้ <laughs> ที่บางท่านบอกอ่ะ ประเทศนี้จะถนัดอะไรอย่างนี้กันตลอดแหละครับ <laughs> ทำให้มันเวียนหัวกันเล่นนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเราต้องติดตามดูแหละครับว่าเขาจะสรุปมายังไง ส่วนอย่างอื่นนะฮะ มีอะไรที่จะอ่านกันได้อีกนี่คุณมาร์ค คุณอภิสิทธิ์ว่าไงฮะนี่เตือนสติรัฐดึงดันลงมติรัฐธรรมนูญวาระ3ทำสังคมขัดแย้ง บอกว่าจะกลับสู่การเผชิญหน้าเกิดข้อโต้แย้งรัฐสภาและก็เรื่องกลับสู่ศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมว่ารัฐบาลก็คงเวียนหัวเอาไงดีวะ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอนุสรณ์สมุทรสาครเชิญฮะ สวัสดีครับคุณอนุสรณ์เชิญฮะ
โทรเข้ารายการหลายวันแล้วไม่มีโอกาสสักที
เสียงดังๆครับคุณอนุสรณ์ไม่ได้ยินเลยฮะ
เรื่องรัฐธรรมนูญเลยครับ
ครับ
ผมให้ได้ทั้งสองอย่างครับจะโหวตต่อหรือว่าจะลงประชามติก็ได้
ให้สองอย่างเลยเหรอ
ให้สองอย่างเลยถ้าลงประชามตินี่จะไม่วุ่นวาย
อ่าฮะ
แต่ถ้าโหวตต่อนี่มันมีไอ้กลุ่มที่ผมไม่เข้าใจเลยพวกนี้ไม่รู้ยังไงเวลาเลือกตั้งไม่เห็นเข้ากับไปเขาเลย ไม่น่าตอนเลือกตั้งคุณไม่สู้กับเขาพอเขาเลือกตั้งชนะรู้ไหมว่าเขาไปหาเสียงเลือกตั้ง
ครับ
เขาจะแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
ที่เขาได้ถล่มทลายมาในแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ไม่ว่าภาคเหนือไม่ว่าภาคอีสาน
อือฮึ
ที่เขาได้มาเนี่ยแล้ว คุณดิลกที่เมื่อกี้เนี่ยครับคุณว่ารัฐธรรมนูญไม่จำเป็นใช่ไหมครับ
ครับ
คุณรวยอาจจะไม่จำเป็นแต่ผมจนเนี่ยผมจำเป็นครับ
อืม
คือรัฐบาลมันทำงานไม่ได้คุณเห็นไหมมันยื่นสารพัดสารเพ หมอตุลก็เห็นไหมว่ายิ่งลักษณ์จะมาแล้วไปยื่นอะไร ไม่ให้เป็นนายกบ้างอะไรโดนคดีนู้นคดีนี้เห็นไหมครับแต่มันยื่นไม่อยู่มันแรงประชาชนเยอะ
ครับ อือฮึ
ถึง ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเมื่อวานนี้ เมื่อวันศุกร์นี้ที่ไม่วุ่นวายก็คือตัดสิน เป็นกลางหน่อย
ครับ
แต่ถ้าตัดสินไม่เป็นกลางนะผมคนหนึ่งที่ออกไปดูแล้ว ผมเตรียมเสื้อผ้าหมดแล้ว
อือฮึ
แต่ดีที่ก็ตัดสินใจแบบนี้
อืม แล้วคุณอนุสรณ์คิดว่าประชาชนส่วนใหญ่เขาจะสนับสนุนให้แก้หรือไม่แก้
ให้แก้แน่นอนครับเพราะไปหาเสียงมาพรรคเพื่อไทยไปหาเสียงมาทุกจังหวัดที่เราจะแก้รัฐธรรมนูญครับทุกคนอย่าหลงประเด็นสิครับ
อือฮึ
ที่ได้มาเนี่ยคือรัฐธรรมนูญคือไหมครับ
อืม
ที่เขายุบพรรคยุบอะไรมาเนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ
ครับ
เพราะมันให้อำนาจ เวลาลงประชามติคุณเอาปลายกระบอกปืนไปจี้ กี่จังหวัดล่ะครับผมถามหน่อย
อือฮึ อือฮึ
เอาไปจี้กี่จังหวัดคนอื่นอย่าลืมสิครับพวกผมโดน ว่าถ้าไม่รับจะหยิบฉบับไหนมาใช้ก็ได้
ครับ
แล้วคนที่ออกมาสนับสนุนคือว่ารับไปก่อนแล้วแก้ที่หลัง
อือฮึ
อภิสิทธิ์อีกคนหนึ่งจรัญ ภักดีธนากุลอีกคนหนึ่ง
ครับ
ทุกคนบอกแก้ได้แก้ได้แก้ได้เราก็หลวมตัว แต่พอรับแล้วเห็นเป็นไงล่ะครับตอนนี้อยากอะไรไม่ได้เลย
อือฮึ แสดงว่า
พวกเขาไม่
มั่นใจนะว่าถ้าลงประชามติแล้วประชาชนส่วนใหญ่จะให้แก้
โอ้แน่นอนครับผม
แน่นอนนะโอเคครับคุณอนุสรณ์ขอบพระคุณฮะสวัสดีครับครับ
เอาร้อยละบาท โอเคครับ
มาว่ากันต่อครับคุณผู้ชม รายการเราก็แค่โพลเล็กๆนะฮะอะไรเป็นรายการ เล็กๆจัดมาหลายปีครับ ยังไม่หนีไปไหนกันฮะก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะ โพลเราโพลเล็กๆนะฮะไม่ใช่โพลใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะฮะก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ ส่วนอย่างอื่นนะฮะเมื่อกี้คุณอภิสิทธิ์ว่าไปแล้ว ประเด็นร้อนอื่นๆในสัปดาห์นี้ที่เขาเป็น อะไรนะ เป็นตารางมาเลยเนี่ยจะมีอะไรบ้างคะเนี่ยอ๋อก็มีนายกไปเยอรมันเหรอ วันที่17นะนายกไปฝรั่งเศส อ๋อนายกไปเมืองนอกก่อน <laughs> เรื่องรัฐธรรมนูญปล่อยให้เป็นเรื่องของสภา สงสัยจะอย่างนั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิมมี่ครับ
คุณเสงี่ยมเชิญฮะ
คุณตั้งคำถามกำกวมอีกแล้วผมงงอีกแล้ว
ทำไมครับ
โอ้คุณไม่ต่อปลายหน่อยแล้ว แก้ไม่แก้สองคำแค่นั้นแหละ
อือฮึ
แต่น่าจะ
ก็อันแรกถามว่าโหวตจะให้โหวตวาระสามหรือจะให้แก้รายมาตรา
ต้องแก้ตามมารายมาตราครับมาตราไหนที่ไม่พอใจแก้ตรงนั้นไปเลยครับ
แล้วถ้าเกิดแก้รายมาตราเกิดเขาแก้มาตราให้ยุบศาลรัฐธรรมนูญทำไง
นะ ก็แก้รายมาตราก็เวลาเข้าไปในสภามันต้องคุยกันอยู่ในสภาใช่ไหมครับแก้ในสภา
อ๋อมันจะต้องเสียเวลาอีก
มันต้องคุยกันในสภา
อือฮึอืม
ไม่ใช่ว่ามันไปถามชาวบ้าน
อือฮึ
กันเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาโฆษณาหาเสียงจะแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหม
ครับ
ผมก็บอกแก้ได้ผมบอกว่าแก้ไม่ได้
อือฮึ
แต่แก้เป็นรายมาตรา
อือฮึ
มาตราไหนที่ว่าสมควรแก้ต้องไปแก้ในที่รัฐสภาใช่ไหมไม่ใช่เขียนมาแก้เองใช่ไหม
นะฮะ
มันต้อง ตอนคุณจะแก้สมมติว่าคุณจะแก้301เนี่ย
ครับ
ก็ผมไม่ว่าคุณแก้ดิแต่ว่าคุณชนะในสภาไหมล่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาแก้แล้วเกิดมีม็อบออกมาต่อต้าน
อ้าวก็ต่อต้านก็ม็อบก็ไม่ยอมรับความเป็นจริงที่อย่างนั้นน่ะ
นะฮะ
นั่นแหละไม่ยอมรับความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความเป็นจริง
ครับผม งั้นข้อแรกสรุปว่าไม่เอาโหวตวาระสามไม่แก้รายมาตราแล้วข้อสองคือคิดว่าคนส่วนใหญ่จะสนับสนุนให้แก้หรือไม่แก้ฮะถ้ามีการทำประชามติ
อาทำประชามติให้แก้แต่ว่าเวลาแก้
ครับ เวลาแก้ทำไมครับ คุณเสงี่ยมอยู่ฮะ
ไม่ได้ยินเลย
ให้ทำประชามติแล้วเวลาแก้ยังไงครับ
ต้องแก้ เวลาแก้ต้องมาแก้รายมาตรา
นะฮะ
ประชาชนเห็นด้วยเอาให้แก้แต่ว่าต้องแก้เป็นรายมาตรา
ครับ แต่ว่า
อย่างครั้งที่
ถ้าเวลาทำประชามติเนี่ยคือประชามติเนี่ยปกติมันจะมีที่รัฐธรรมนูญเสร็จแล้วแล้วให้ทำประชามติว่ารับหรือไม่รับแต่อันเนี้ยคือทำเพื่อบอกว่าควรจะแก้ไขหรือไม่แก้ไขอ่ะ
ใช่ ใช่
นะฮะ แล้วคิดว่าจะกาอะไรฮะจะกาแก้หรือกาไม่แก้
จากการแก้
จะกาแก้
ต้องแก้
ต้องแก้นะ
แล้วก็เราก็มาดูว่าก่อนที่เราจะกาแก้นะเราต้องมีรัฐธรรมนูญที่คุณร่างให้ดูก่อนเหมือนครั้งที่แล้วประชาชน50ครั้งที่แล้วใช่ไหม
เขาไม่มีครับที่ศาลเขาแนะนำเนี่ยคือเขาบอกว่า ควรจะถามประชาชนก่อนว่าจะให้เดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญต่อไปหรือไม่แก้เขามีแค่นี้เขาไม่มีรัฐธรรมนูญมาให้ดูก่อนฮะครั้งนี้
นั่นแหละ
ครับมันจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วฮะ
ครับเขาบอกควรจะ
นะฮะ
โอ้ศาลนี่พูดยากนะครับคำว่าควรจะ
ได้ ศาลแนะนำมาไงถ้าเกิดสมมติศาลแนะนำแล้วถ้าเกิดทางรัฐบาลเนี่ยโอเคเห็นตามศาลเห็นตามคำแนะนำศาลก็จัดให้มีการลงมติแก้หรือไม่แก้แค่นี้เองผมก็เลยถามว่าคิดว่าใครจะชนะ
ผมว่า ไม่แก้ชนะ
ไม่แก้ชนะเหรอ
ครับ
<laughs> แสดงว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่อยากให้แก้ใช่ไหมฮะ
ไม่แก้ชนะ ไม่อยากให้แก้เพราะครั้งที่แล้วแก้ มันแก้เพื่อตัวเองนั้นน่ะ
ครับ
แก้เพื่อนักการเมืองอ่ะ แก้ไปทำไมมันดีอยู่แล้วอ่ะ
คิดว่ารัฐธรรมนูญมันดีอยู่แล้ว
ตรงไหนไม่ดีอ่ะ ไม่ดีก็ค่อยมาเข้าวาระแก้กันแก้เป็นรายมาตราสิต่อไป
อ่าฮะ
ไม่แก้ครับผมบอกผมไม่แก้
ไม่แก้
ครับผมไม่แก้เพราะแก้ไม่มีประโยชน์เขาหาเสียงก็หาไปแดงหาเสียงก็หาไปผมไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ
ครับโอเคครับคุณเสงี่ยม ครับผมโอเคครับขอบพระคุณฮะเวลาหมดพอดีฮะเวลารายการหมดพอดีครับคุณผู้ชมฮะคุณเสงี่ยมขอประทานโทษนะฮะเวลารายการหมดเหลือนาทีหนึ่ง
โอเคครับ
นะฮะคุณผู้ชมว่าตอนนี้อย่าเพิ่งสับสน คือที่ผ่านมาเรามีการลงประชามติเนี่ยคือรัฐธรรมนูญ50เรามี1เล่มมาอย่างนี้ เป็นไบเบิลมาแล้วท่านไปอ่านพอท่านอ่านเสร็จท่านไปลงประชามติรับหรือไม่รับ ยอมรับไหมรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นไบเบิลมาหนึ่งอันเนี่ยนะฮะ ขออนุญาตใช้คำว่าไบเบิล นะเป็นตำรามาเป็น book มาหนึ่ง book เนี่ยไอ้เล่มเหลืองๆนะฮะที่บ้านผมจะมีเลยฮะแล้วก็ไปเนี่ยนะฮะท่านรับหรือไม่รับมีตัวอย่างมานี่คือรัฐธรรมนูญ50ส่วนครั้งนี้เนี่ยศาลเขาแนะนำว่าเนี่ยมันเกิดกรณีปัญหาขึ้น คือเขา รัฐบาลเขาจะแก้วาระ12แล้วมีคนเข้าไปยื่นเรื่อง ศาลก็บอกคนที่มายื่นเรื่องเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะระงับรับยั้งเพราะฉะนั้นศาลแนะนำว่า ก็ให้ประชาชนออกมาเลยกาเลยว่าควรแก้หรือไม่แก้ ไม่เกี่ยวกับรายมาตราหรือรายมาตรานะฮะศาลแนะนำแค่นี้ว่าควรแก้หรือไม่แก้เอาไปลงเข้าไปเลย ฝั่งที่บอกว่าสนับสนุนให้แก้ก็หาเสียงกันไปเถอะฝั่งที่สนับสนุนให้ไม่แก้ก็หาเสียงกันไปแล้วดูที่ว่าประชาชนจะเชื่อใครแล้วเราต้องติดตามดูต่อว่า รัฐบาลจะตัดสินใจใช้วิธีการนี้หรือไม่ฮะ ถ้า ชนะ ได้แก้เลยถ้า แพ้ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ พับเสื่อแก้ปัญหาแก๊ส LPG ต่อไป <laughs> วันนี้หมดเวลาครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
แชมพูสระผมที่เบสแบล็คแฮร์ครั้งเดียวดำทำให้คุณโบกมืออำลา